ฮัลโหล
ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเมื่อตะกี้อาจารย์โทรมานนทิยาตัดสายเพราะว่า กำลังสัมภาษณ์ อาจารย์อีกท่านหนึ่งอยู่นะคะก็เลยบ่สามารถ
ครับ
รับสายได้ก็เลยตัดสายออก
ครับผม บ่เป็นหยังครับผมเข้าใจอยู่อัน ทำงานสายนี่ก็จังซี่แหละครับ
ค่ะบ่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองดอกค่ะ แนวทางของอาจารย์อาจารย์ฝันดีบ่คะงวดนี้ปู่มาหาบ่
มาทั้งที่แล้วนี่ผมจังผมส่งไปนั่นนะผมมาสิพัก ที่จริงนึงหัน ถ้าเบิ่งดีๆบ่ได้เบิ่งอิหยังมากมายมีแค่6กับ1นั่นล่ะผมแต่ว่าผมก็ให้ไปนำเพิ่นนะ
ค่ะ
ให้นำเพิ่นที่เพิ่นให้ว่าที่ผมเบิ่งมือเรียกออกแล้วเพิ่นมาให้64นั่นล่ะผมคิดว่าสิเป็นตัวนั้นผมก็เลยให้ไปที่จริงแล้วนั่น ผมบ่แม่นว่าออกตัวดอกไปอยู่มือผมนั่นเบิ่งผู้ดีพองามก็มีแต่6กับ1เท่านั้นล่ะ
<laughs> หนูเห็นเป็น หกมีหกมีสี่มีหนึ่ง <laughs> อืมเป็นหกกับหนึ่ง
ก็เฮ็ด บอกง่ายๆเพิ่นก็สิให้แบบนั้นผมก็ส่งไปตามเพิ่นนั่นแหละครับ
ค่ะค่ะ
ผมก็บ่คิดว่าสิเป็น66ดอก
อืม
แต่ว่าอยู่ในใจนั้น
แล้วงวดนี้เพิ่นเอาเลขมาขึ้นอยู่มือให้บ่ค่ะอาจารย์
เฮ้ย ทั้งว่าอันนั้นผมหมู่บ้านนี่ผมนั่งอยู่ดิไอ้ นั่งเล่นเนาะ พักผ่อนอยู่เล่นอยู่ก็เลยจุดธูปกันอยู่ไว้ ก็เลยเขาไปกินข้าวกลับออกมาผัดเอาเห็นตัวเลข YouTube
ค่ะ
เพิ่นเทียด ว่าตาบ่ดีที่เอาไปล้างหน้าล้างตาเพราะว่าสำหรับผมคิดว่าผมก็เลยถ่ายไว้
ค่ะ
ก็เลยถ่ายไว้แล้ว เบิ่งไปเบิ่งมามันก็ คือเป็นตัวเลขอยู่นะผมก็เลยอยากที่ถามเบิ่งว่า มันสิเป็นของงวดตึงให้งวดหนึงหันบ่แต่เนี้ยมันคือเป็นเลขตัวเดียวกันสำหรับผมว่ากับงวดไอ้ที่เพิ่นให้หนึงหันซะเด้
ค่ะ
อันนี้ลงช่องเลยวะครับเฮ้อจังไดเฮ้อปรึกษากันซะก่อน
<laughs> นนทิยาตั้งกล้อง <laughs> อาจารย์เห็นเป็นโตใดค่ะจะเห็นคือกันบ่
ครับครับ ส่วนตัวผมนั่นผม ตอนแรกนั่นมันเป็นเลขหก
ค่ะ
เลขหกแต่ว่ามันกลับด้านเนาะ
ค่ะ
ที่นี่ตามผมเบิ่งมันก็มีเลขศูนย์อยู่ในตัวอยู่
ค่ะ
แต่ว่าภาพที่สองนั่น เลขศูนย์ผมทายว่าท่าน หลังจากเลขหกมันหักออกแล้วนะแม่เลขภาพแรกมันหักออกเนาะ มันเป็นเลขศูนย์อยู่ผมทายเลขศูนย์บ่ท่านนะ
ค่ะ
มันก็สิมีศูนย์อยู่ก็สิบ่จักมาที่นี่ภาพที่สามนี่คล้ายๆกับมันสิเป็นเลข4ก่อน
ค่ะ
มันจังทางขึ้นมาเป็นเลข9
ค่ะ
นะ ผมก็เลยอ่านเบิ่งเลขว่าห้อยมันเป็นตัวเดียวกันกับเพิ่นให้งวดหนึ่งหันตัวนี่มันก็6กับ0เบิ่งนี่จังนึงมันก็อยู่นำกัน มาที่นี่เลขก่อนมันสิเป็นเลข9นี่มันก็เป็นเลข4ก่อน
ค่ะ
ผมเลยคิดว่าเพิ่นให้ตามความรู้สึกผมเนาะ
ค่ะ
มันก็น่าจะเป็นเลข609เอิ้น6แม่น604 904นี่ไหมอยู่ว่างนี่ล่ะ
6 604
ครับ
904
ครับ
บ่ได้เป็น94กับ64บ่อาจารย์
เป็นอยู่เด้อันหาเพิ่นให้ สองตัว เฮาบ่ฮู้เด้อันมันสิย่านผมย่านมันเป็น งวดหนึงหันที่เพิ่นให้64อยู่มือผมเพิ่น ผมคิดว่า มันสิเป็นเลขชุดเดียวกันนะมันเฮาบ่ฮู้ว่าสิเป็น60มันสิเป็น64มันสิเป็นอิหยังเฮาบ่ฮู้นี่แม่คุณนนทิยา
ค่ะ
หาเพิ่นให้สามตัวมาเลยเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ค่ะ
ว่ามันเป็นแบบนั้นมันเป็นเรื่องสั้น
ถ้ามองอีกแบบนึงเป็น94กับ64แม่นบ่ค่ะอาจารย์
แต่ว่า แม่น
อ๋อ64
994 64 9 90 60นี่แหละมันมีเลขอยู่ประมาณนี้ <coughs> นี่แหละถ้าเขาตัดสองตัวมันสิมี60 64 90 94นี่ไหม
60 60 64
ครับ
90 94แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับแม่น
60 64 90 94
ครับ นั่นละไอ้ก็แล้วแต่คุณนนทิยาหรือ FC ที่พิจารณาเอานะครับเพราะว่าผมก็ให้ตามเห็น อัน บ่ฮู้ว่าคุณนนทิยาจะเอาภาพลงให้เพิ่นเบิ่งบ่ผู้อันผมก็บ่นี่นะครับ
ภาพอยู่ในไลน์ถ้าอาจารย์เน้นอาจารย์จะเน้นตัวใดค่ะมันจะมี60 64 90 94อาจารย์เน้นชุดใดค่ะ
เน้น6ไอ้60กับอัน64เป็นตัวรองนะครับเพราะว่า64นี่มันมาจากของเก่าคนที่เพิ่นให้ไว้น่ะนะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าชุดนี้มาบนนะครับ ถ้าผมว่าจะเป็นบนหรือล่าง
แม่นค่ะ
นะครับ บัดนี้เลขหนึ่งตัวมันยังอยู่งวดก่อนนี่มันบ่ทันออกเด้คนนั้นที่เพิ่นแยกไว้ให้นะผมยังมีความมั่นใจว่ามันสิยังเด้เลขหนึ่งแต่ตัวนั้น
ค่ะค่ะ
ผมเลยจะให้ไว้กันอีกนะครับส่วนผมก็สิแบบนี้แหละผมบอกตรงๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ที่ผมสิเรียกคนแยกไว้ให้มันมีหนึ่งตัวเดียวก็คือ11กับ17ครับผม
อ๋อ11
ครับ
11กับ17
ครับผม
สรุปว่าตัวเน้นจะเน้นตัวใดคะอาจารย์
เนี่ยนี่ผมจะเน้นอยู่ 60 64แล้วก็17สามตัวนี่ผมสิเสมอภาพเลยนะครับ สิบ่เน้นแต่ว่าสามตัวนี่ผมสิเสมอภาพเลย60 64กับ17นี่
สรุปว่าแนวทางของอาจารย์คนกาฬสินธุ์งวดวันที่ 16 ตุลา 2566 อาจารย์ให้เลข 3 ตัวมี 604 904 ตัดเลข 2 ตัวมาแต่มี 64 60 94 90 แล้วก็มีเลข 1 ติดมากก็คือ 11 กับ 17 เน้นที่
ครับ
64 60 กับ 17 ตรงกันปะคะอาจารย์
ครับครับครับ
ใกล้ๆมือเพื่อปู่เพิ่นมาเข้าฝันแบบใดอาจารย์โทรมาโค้งสุดท้ายเนี่ยเด้อค่ะ
ครับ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 
ขอบคุณอาจารย์หลายๆที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอ FC โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC กับสีนี้ยินแหละนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนกาฬสินธุ์นะคะ แนวทางของเพิ่นจะเป็นเลขปู่พญานาคเด้อค่ะ เลขปู่พญานาคบางครั้งเพิ่นกะ ให้ขึ้นอยู่ต้นไม้บางครั้งก็มาขึ้นอยู่ฝ่ามือบางครั้งก็ขึ้นอยู่ธูปนะคะ วันนี้เป็นธูปนะคะธูป นะคะ เพิ่นก็สรุปว่าเลข3ตัวมันจะเป็น604นะคะ เลข6กับเลข9คล้ายๆกันจะเป็น904นะคะ ตัด2ตัวก็เป็น60 64 94 90นะคะเพิ่นบอกว่ามีเลข1เข้ามาแกมก็คือ11กับ17นะคะ เพิ่นก็เน้นให้64กับ60กับ17นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของอาจารย์คนกาฬสินธุ์งวดวันที่ 16 ตุลา 2566 นะคะ